ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของ Franky กันนะครับ Franky เป็นชายหนุ่มวิจฐานชอบใส่กางเกงใน เดินทั่วเมือง เขาเกิดที่เซาบู แต่ว่าย้ายถิ่นฐานมาที่แกนไลน์เมื่อวันที่ 9 มีนาคม ปัจจุบันเขาอายุ 36 ปี สูง 240 เซนติเมตร เขาได้ตั้งถิ่นฐานที่วอเตอร์เซเว่นและได้เป็นหัวหน้ากลุ่มขี้เกียจชื่อกลุ่มว่าตระกูล Franky งานส่วนใหญ่ที่เขาทำคือ แยกส่วนชิ้นเรือที่ไม่ได้ใช้แล้ว ขโมยของและป่วนเมือง Franky ก็ทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าต้องการเบี่ยงเบนความสนใจในความลับที่ตัวเองมีอยู่คือ เขาเป็นผู้ครอบครองแบบแปลนพลูตัน คืออาวุธโบราณนะครับ และมีผู้ที่รู้ความจริงอยู่ไม่กี่คน Franky นั้นนะครับ เดิมทีชื่อว่าคาติฟูแรม และคุณทอมได้รับ Franky มาเป็นลูกบุญธรรม หลังจากที่คุณทอมตกเป็นผู้ต้องหาในการสร้างเรือให้กับราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์ รัฐบาลโลกจึงลงโทษคุณทอม แต่ว่าคุณทอมนั้นก็ได้ขอเสนอข้อคิดเห็นนะครับ โดยการสร้างขบวนรถไฟทะเลให้ รัฐบาลโลกจึงปล่อยตัวคุณทอมไป แต่ว่าคุณทอมก็ถูกฆ่านะครับ ถูกประหารอยู่ดีนะครับ เพราะว่าฝีมือของสแปนดัมนะครับ คุณทอมนั้นได้โดนนำตัวไปประหารที่ ADS Lobby โดยนั่งขบวนรถไฟทะเลไป Franky จึงพยายามจุดขบวนรถไฟทะเลจึงได้รับบาดเจ็บสาหัส จึงต้องดัดแปลงร่างกายให้เป็นไซบอร์กอย่างที่เห็นนะครับ ร่างกายของ Franky นั้นใช้พลังงานโคล่าในการขับเคลื่อน ถ้านำเครื่องอื่นนะครับที่ไม่ใช่โคล่าไปใส่ ร่างกายของ Franky นั้นก็จะเปลี่ยนนิสัยไปทันทีนะครับ เช่น ถ้าเกิดใส่ชาลงไปเขาก็จะเป็นคนสุภาพเรียบร้อย ถ้าใส่น้ำผักผลไม้ไป เขาก็จะเป็นคนขี้เกียจนะครับ Franky นะครับ ได้ถูกกลุ่มCP9จับตัวไป พร้อมกับโรบินนะครับ พอเขาได้ครอบครองแบบแปลนพลูตันนะครับ แล้วก็ได้กลุ่มนะครับหมวกฟางช่วยไว้นะครับ จึงทำให้ Franky นั้นนะครับ ได้สร้างเรือเทาซันซันนี่ให้กับกลุ่มหมวกฟางแทนเรือโกอิงแมนที่พังไปแล้วนะครับ หลังจากที่นะครับ Franky ได้นะครับอยู่ในเหตุการณ์ NDS Lobby ก็ได้ถูกตั้งค่าหัวไว้ที่ 44 ล้านเบลีนะครับ และพวกลูกน้องของเขาก็ต้องการให้ Franky ไปกับกลุ่มหมวกฟางเพราะว่ากลัว Franky เป็นอันตราย Franky ก็ได้เข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางในฐานะช่างซ่อมเรือ โดยช่วงเวลา 2 ปีที่แยกกันวิชานั้น เขาได้นำนวัตกรรมนะครับต่างๆ มาปรับปรุงร่างกายของเขาและเรือทำให้เขาใช้ปืนใหญ่ได้ และสามารถยิงบีม บีมนี่คือลำแสงนะครับ มีความสามารถคล้ายๆกับคิซารุ หลังจากนะครับที่เดโรซ่านะครับ เขาก็ได้ค่าหัวเพิ่มเป็น 94 ล้านเบลี ข้อมูลเล็กน้อยจาก SBS นะครับ เครื่องดื่มที่แฟรงกี้ชอบก็คือโคลา อาหารที่แฟรงกี้ชอบแฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายหรืออะไรก็ได้นะครับที่กินแกล้มกับโคลาได้ อาหารที่ไม่ชอบก็คือมัชเมลโล่ แฟรงกี้นั้นอาบน้ำทุกๆ 3 วันของอาทิตย์นะครับ ตัวแฟรงกี้นั้นมีกลิ่นเหมือนโคลา ถ้าเปรียบเทียบแฟรงกี้กับดอกไม้คือดอกอเนโมเน่นะครับ กรุ๊ปเลือดของแฟรงกี้คือ SF ถ้าเปรียบเทียบแฟรงกี้กับสีคือสีฟ้า ถ้าเปรียบเทียบแฟรงกี้กับสัตว์ก็คือ วัวบังกิ้งนะครับ เวลานอนของ แฟรงกี้ก็คือนอน ตี 1นะครับ ตื่น9 โมงนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลของแฟรงกี้ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ข้อมูลของแฟรงกี้มันอาจจะสั้นนิดหนึ่งนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ